โหแจ็คเก็ตสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหตัวนี้ตัวนี้สวยมากๆเลยนะ ใส่นี่โหเหมือน คนญี่ปุ่นเลย <laughs> โอ้ เอาเอาแจ็คเก็ตอย่างเดียวเลย ลองดูแล้วกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อเหลือหมื่น หมื่นสามเก้ายี่ห้าบาท สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมคะ
กำลัง กำลังลดราคาอยู่ตอนนี้ แจ็คเก็ตอย่างเดียวเลย อันนี้เราเอาเอาเรื่องราวแจ็คเก็ต หมื่นหนึ่งห้า ก็เต็มหมื่นหกห้าก็สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่สวยแต่ชอบตัวนี้ <coughs> ได้ข่าวว่ามีเจ็ดสิบแต่มาแล้วผิดหวังมันไม่ใช่ <laughs> ถ้าเจ็ดสิบ <laughs> ป้ายก็น่าจะที่จีนนะนะ
อันนี้น่าจะมีจีนหมด
แท้จีน
ทำทำที่จีนหมด
ทำที่จีนนะครับ
ใช่
แท้จีน
แต่เป็นเป็นผ้าญี่ปุ่น
แต่สวย ไม่กล้าติเลยติที่ว่าลดน้อยไปนิดนึง <laughs> อย่างนี้ต้องรอรุ่นเก่านิดนึง
อันนี้ก็มีตัวเดียว
หา
จะใช้แยก
ของสวยมาก ตัวนี้โดนเลยนะตัวนี้ถ้า ถ้าเจ็ดสิบนี่สู้นะเนี่ย ตัวนี้นะ
ไม่น่าจะอยู่ถึง
<laughs> ไปก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยตัวนี้ตัว
ก็มีอยู่ตัว
ตัวนี้สวยถ้าถ้าถ้าผมชมแล้วนะผมชมแล้วรับรอง
มีตัวเดียว
ใส่มันต้องอย่างนั้นคือใส่แล้วคนคนรู้เลยว่า
Evisu
อ่า ถ้าใส่แล้วต้องไปนั่งลุ้นว่าอะไรอย่างนั้นมันไม่น่าใส่ ลวดลายมันโอ้โห สรุปแล้วเจอที่ไหนถ้าถูกใจได้ก็ต้องเอาซื้อตรงสาขานู้นเลย เพราะสาขาอื่นไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
ใช่
แต่รุ่นใหม่ป้ายเป็นอย่างนี้หมดเลย
เดี๋ยวนี้ทำป้ายแบบ
เป็นแบบยาว โอ้ความรู้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย โอเค สวยมาก เดี๋ยวนะ อันนี้ของผู้หญิง นี่ก็ผู้หญิงงานปัก โอ้สวยใช่ไหม โอ้โอ้หล่นหล่นหล่น หล่น อาจจะนี่คือตัวเดียวกันนี่
ตัวเดียวกัน
ตัวนี้ ส่วนใหญ่ก็สามสิบเปอร์เซ็นต์หมดเลย เอาตัวนี้เป็นเป็นเป็นเสื้อยีน อ๋อแจ็คเก็ตมีสาม โอ้ลดแล้วโอ้เฉลี่ยแปดพันกว่าหมดเลยนะแล้วลดนะ โอ้อ๋อนี่ ไอ้ตัวนี้ลายเดียวกับกางเกงนี่ ผมจำได้อย่างนี้เลยอ่ะ ตัวนี้เห็นคู่กันเข้าชุดกันเลย ตัวนี้มันเหมือนคล้ายๆ เอ๊ะดูมันเหมือนหน้ามันคล้ายๆเป็นกิเลนนะหมอ
เป็นตัว
ตัวญี่ปุ่นนะหมอ
ฮากุตากุอะค่ะจะเป็นสัตว์ในตำนาน
ส สามตา
มีเก้าตาค่ะ
เก้าตาเลยเหรอ
แล้วก็ด้านข้างอีกสาม
สัตว์มงคลนะหมอไม่รู้นะ
ใช่
ของญี่ปุ่นเนาะ ล่าสุดเห็นรุ่นนี้ออกมาเยอะเลย โอ้โห
มีข้างตัวอีกอย่างละสามตา
สุดๆ อ๋อมีมีลูกตาข้างตัวด้วยมีทั้งหมดเก้าลูกตา
ใช่ มีเก้าตา
อันนี้มันหนึ่งสองสามนี่
ใช่ แล้วก็ด้านข้าง
อ๋อมี แหมพี่นี่รู้เยอะ <laughs> เฉพาะรุ่น ผิดหวังอีกแล้ว
ใช่
สวย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้สีทองผมว่าสวยนะ สีทองมันตัดมันขึ้นมากเลยเวลามัน
ถ้าถ้าทองทองดำมันจะตัดกันไม่ได้
ตัด ทองดำตัดกันทองดำสวยมากแม่สีมันได้เลยล่ะ ทองกับดำ มีตัวนะอ๋อนี่ตัวเดียวกันข้างหลังแต่คนละสี ถ่าย ความรู้ทั้งนั้น ส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ก็แปดพันกว่านะเหลือประมาณแจ็คเก็ตอะ
ประมาณหมื่นเจ็ดเก้าร้อย
เจ็ดพันเหรอ
หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
อ๋อหมื่น พวกนี้ไม่ได้ลดใช่ไหม อ๋อสิบห้าหมื่นเจ็ดเก้าร้อย นี่ก็น่าจะสิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง นี่ตัวเต็มอยู่นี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 ่ โอ้โห ตัวนี้ก็สวย สวยๆงั้นเลย แต่เล่นชอบไปแจ็คเก็ตตัวนั้น พรมยังสวยอ่ะโอ้โหพรม <laughs> พรม พรมยังสวย <laughs> เอาไปดูที่บ้านมันเลย สวยตัวนี้ก็สวย โอ้โหหนังแท้ปั๊มได้สวยมากๆเลย อ๋อนี่เป็นรูปแล้วอีกไอ้นี่เป็น เหมือนนักบวชเลยนะเป็นใครเนี่ย เทพเจ้านะโอ้ก็ถึงบอกมันเป็นนักบวช นี่ก็คือนักบวชนะนะเทพเจ้านี่ก็ ตัวนี้ก็สวยโอ้สวยๆสามสิบตรงนี้ เอามีจุดด้วยเหรอเดี๋ยวหลังมีจุดจุดนี่มันของเกาเกาหลีเนี่ยจุดเนี่ย มีจุดด้วยเนี่ย <laughs> เอาเป็นรุ่นมีจุดแล้ว เนี่ยมีจุดแล้ว แต่อันนี้ย้อนมาจุด นี่สู้ทุกแบบเลย เออ เอาคืนแล้ว <laughs> เอาคืนเกาหลี โอ้ ตัวนี้กระดุมทองเหลืองเนี่ยตัวนี้มีพิเศษเนี่ยคือกระดุมทองเหลือง โอ้ข้างในริมแดงด้วยนี่ แจ็คเก็ตยังมีริมนะ แต่ แบบหลังสุดจะเน้นทองเยอะเลยนะผมสังเกตนะ นะ เพราะว่ายุคก่อนผมเล่นยุคเก่านี่ทองเยอะมากเลยนะของเกาหลีมันก็เล่นแต่ยุคนี้ ผมว่าย้อนย้อนไปนะย้อน สวยนะ แปลกใจเลยมันสีทองหมดเลย นี่อย่างเงี้ยรถหนักๆก็ชอบ ได้อยู่ ตัวเนี้ยสวย โอ้โห นี่ยัง <laughs> ลดแล้ว โอ้โหตอนนี้ถ่ายแจ็คเก็ตแจ๋วเลยตอนนี้ได้ความรู้ ตอนไหนก็สนใจก็รออยู่ <laughs> เซ็นทรัลเวิลด์โอ้ตัวนี้มองข้ามไปได้ไงเนี่ย